สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ใบสีมีคุกกี้ข้าวฮางแม่ใบสีเพื่อสุขภาพมาแนะนำค่ะ คุกกี้ข้าวฮางแม่ใบสีขนมเพื่อสุขภาพจากใจชุมชนทุ่งนาทอง ทำจากผงแป้งข้าวฮางร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อย ไม่หวาน น้ำตาลน้อย เหมาะสำหรับคนที่อยากทานขนมแต่ยังใส่ใจในสุขภาพ จะเลือกสูตรผสมกล้วยหรือธัญพืช ก็ได้คุณค่าทางอาหารแบบเน้นๆ เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดี เป็นของว่างที่ทั้งอร่อยและเต็มไปด้วยคุณค่า ข้าวฮางแม่ใบสี พร้อมให้สั่งซื้อได้สะดวกง่ายๆทางเพจ เฟซบุ๊ก ข้าวฮางแม่ใบสี หรือ Shopee ข้าวฮางทุ่งนาทอง แม่ใบสี หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า สอง แปด ห้า เก้า ศูนย์ คุกกี้ข้าวฮางความอร่อยเพื่อสุขภาพที่ดี ข้าวของไทยทำจากใจคนทุ่งนาทอง เพราะการใส่ใจในคุณภาพคือการส่งมอบของขวัญที่ดีให้กับคนที่เรารัก